พี่น้อง ลงไปเลย เอ้า บ่เบิดให้มันฮู้ไปได้ หิวปาน อื้อหือ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้พ้อกับบ่าวนัด ฮักนัดชาแนลนะครับผม มื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องมากินมาม่าแห้งครับผม กะบ่มีเมนูหยังดอกครับผม กะมีหยังกะกินไปเนาะพี่น้องเนาะ กินซื่อๆบ่ได้เด้ กินกะต้องให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำเนาะครับเนาะ มันจั่งสิแบบเห็นธรรมชาติเนาะครับเนาะ อ้าว ก่อนสิไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำเด้อครับ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดนะครับ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดกระดิ่งนะครับผม อ่ะ บ่เว้าหยังหลายครับผม กินเลยพี่น้อง เริ่มเลยครับพี่น้อง ตะเกียบครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนัดสิมากินกับตะเกียบได้บาดนี้ พี่น้อง ลงไปเลย พี่น้อง โอ้ย บ่าวนัดคือสิกินเบิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดคือสิกินเบิด พู้น พู้นน่า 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 โอ้ แดดส่องแล้วพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์มาหลบแดด อ้าว ย้ายให้เนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิคือหลาย <laughs> แดดส่องพี่น้อง อ้าว คักแล้วล่ะเนาะ กินเลยเด้พี่น้องเอ้ย เอาสิเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมุนใส่เลย มาม่าห้าห่อพี่น้อง เอา บ่เบิดให้มันฮู้ไปได้ หิวปาน อื้อหือ แดดส่องบ่าวนัด กินอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ป่า ก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดหิวแฮง คำใหญ่ๆ บ่าวนัดก็เอากล้องโทรศัพท์แหละพี่น้องถ่ายเอา อาจจะบ่ชัดดีคือช่องอื่นเนาะครับเนาะ จั่งว่าบ่าวนัดก็กินส่ำมีนี่ละ ถ่ายส่ำมีนี่ละ กล้องก็ได้ บ่าวนัดก็อยากได้ อยากให้มันคมชัดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ย้อนว่านี่ล่ะ เฮ็ดคลิปนี่ละ สิ้นเดือนมาก็ได้จักบาทก็บ่ฮู้นะ คันมีพอซื้อกล้องใหม่ ซื้อกับข้าว ซื้อกุ้ง ซื้อหมึกจั่งซั้นนะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งหั้นนะ อันนี้มันก็มีส่ำนี้ เฮากินส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินฝั่งนี้ดูพี่น้อง มันเป็นสีเข้มๆ แหน่จักหน่อย คำใหญ่เนาะพี่น้อง อื้อหือ ใบบอนยังว่าใหญ่แท้พี่น้อง มันมีกอหนึ่งกอบักใหญ่หนึ่งใบบอน อยากฮู้ว่าบอนกินได้บ่นะ เดี๋ยวขี้ดินสิถืกครับ เด็กน้อยมันดื้อย่างไปย่างมา คันหิวมากินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดก็สิเอาทรงนี่ล่ะ ผมก็ได้ เป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัด ฮักนัดแชนแนล แต่ว่าบ่าวนัดก็บ่เคยกินมาม่าเกาหลีเบิ่ง ที่ว่าเผ็ดๆนะพี่น้อง อยากลองคือกันอยู่ เส้นจนอืดแล้วพี่น้อง ร้อนหลาย ตอนนี้ก็น่าสิประมาณบ่าย สิบ่าย 3 แล้วล่ะพี่น้อง ตอนมีลมก็บ่ค่อยร้อนปานใด ลมก็เย็นส่วยๆ ครับ บรรยากาศอยู่ป่านะพี่น้อง อ่ะ คำสุดท้ายพี่น้อง เอาพี่น้อง บ่าวนัดก็ได้กินอิ่มแล้ว บ่เบิด ห้าห่อ คันกินเบิดก็สุดยอดแล้วพี่น้อง บ่เบิด คันไผมักบ่าวนัด ฮักคึดฮอดแพง คึดฮอดคึดแพงบ่าวนัด ก็อย่าลืมให้กำลังใจ โดยการกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัด แล้วก็เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ อ้าว FC บ่าวนัดทุกๆคน บ่าวนัดก็ดีใจหลายที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ